สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tanaporn Sirkin วันนี้จะมานำเสนอการใช้งานคำสั่ง scanf ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง สามารถอธิบายการใช้งานของ scanf ได้ สอง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรม C พลัส พลัส ได้ค่ะ scanf นะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ อยู่ในไลบรารี stdio.h นะคะ ต้อง sharp include stdio.h เสมอนะคะ รูปแบบนะคะ scanf นะคะ วงเล็บเปิดค่ะ ฟันหนูนะคะ รหัสรูปแบบค่ะ ฟันหนูค่ะ คอมมานะคะ and ตัวแปรที่ใช้เก็บค่านะคะ วงเล็บปิดค่ะ เครื่องหมายเซมิโคลอนนะคะ เช่น scanf นะคะ วงเล็บเปิดค่ะ ฟันหนูนะคะ เปอร์เซ็นต์ d ค่ะ ฟันหนูนะคะ คอมมา and number วงเล็บปิดค่ะ เครื่องหมายเซมิโคลอนนะคะ เป็นการรับค่าเลขจำนวนเต็มแล้วเก็บไว้ในตัวแปร number ค่ะ รหัสของคำสั่ง scanf นะคะ รหัสรูปแบบค่ะ เปอร์เซ็นต์ d รับตัวอักขระจำนวนหนึ่งตัว เปอร์เซ็นต์ d รับค่าเลขจำนวนเต็มค่ะ เปอร์เซ็นต์ f รับค่าเลขทศนิยมค่ะ เปอร์เซ็นต์ s รับชุดข้อความค่ะ ชนิดของตัวแปรนะคะ char เก็บข้อมูลชนิดอักษรค่ะ int เก็บข้อมูลชนิดจำนวนเต็มค่ะ float เก็บข้อมูลชนิดเลขทศนิยมค่ะ เปอร์เซ็นต์ d นะคะ รับค่าตัวอักขระจำนวนหนึ่งตัว ใช้ char เพื่อกำหนดตัวแปรที่ใช้เก็บค่าค่ะ เปอร์เซ็นต์ d นะคะ รับค่าตัวเลขจำนวนเต็มใช้ int ค่ะ เพื่อกำหนดตัวแปรที่ใช้เก็บค่านะคะ เปอร์เซ็นต์ f นะคะ รับค่าเลขทศนิยมใช้ float ค่ะ เพื่อกำหนดตัวแปรที่ใช้เก็บค่านะคะ และ เปอร์เซ็นต์ s นะคะ รับชุดข้อความใช้ char ค่ะ จำนวนตัวอักษรที่ใช้เพื่อกำหนดตัวแปรที่ใช้เก็บค่าค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะคะ ต่อไปเราไปดูการเขียนโปรแกรมกันเลยค่ะ
ต่อไปเราจะทำการเขียนโปรแกรมกันค่ะ อันนี้ก็คือโปรแกรมโครงสร้างหลักๆของเรานะคะ มันจะมีสอง library ค่ะ คือ include stdio.h แล้วก็ include conio ค่ะ clear screen นะคะ เพื่อทำการล้างหน้าจอค่ะ ต่อไปเราจะไปประกาศตัวแปร int ค่ะ int ของเราจะประกาศตัวแปรเป็น number นะคะ ต่อไปค่ะเราจะ printf เพื่อที่จะให้ผู้ใช้นะคะ พิมพ์ตัวเลขจำนวนเติมลงไปค่ะ printf ของเรานะคะ ทุกครั้งจะต้องใส่วงเล็บแล้วก็ฟันหนูค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะก็ scanf ค่ะ ตามตามด้วยรหัสรูปแบบคือ เปอร์เซ็นต์ d นะคะ เพื่อรับค่าข้อมูลมาเก็บไว้ในห้อง number ของเรา ต่อไปนะคะเราจะเขียน printf อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า your number ตามด้วย เปอร์เซ็นต์ d นะคะ ต่อไปเราก็จะไป compile ดูนะคะว่ามัน error ไหม ไม่ error เราก็ run เพื่อดูผลค่ะ นี่ก็คือผลของ your number ของเราก็คือได้หมายเลข สิบสอง
สรุปนะคะ scanf นะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อยู่ในไลบรารี stdio dot h นะคะ รหัสของคำสั่ง scanf ก็ตามตารางนี้เลยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ